คือเราต้องแทนค่าลงไปนะฮะ โดยการเอาลบสองเนี่ยแทนเข้าไปใน x นะครับ เมื่อคุณเอาลบสองเข้าไปแทนใน x เนี่ยนะฮะ คุณก็สังเกตว่าลบสองกำลังสองไปแล้วฮะ กำลังเลขคู่ไปแล้ว ค่าที่ได้ต้องเป็นบวกถูกไหมฮะ ก็ต้องกลายเป็นสี่ครับ ไม่งงนะฮะ อันนี้ก็คูณเข้าไปก็เป็นลบสิบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหกครับ นะ ซึ่งคุณจะได้ว่ามันก็คืออะไรครับ นะ นะฮะ ก็จะได้เป็นอะไรครับ สี่ลบสิบบวกหกครับ ได้เป็นศูนย์ครับ นะ ศูนย์ เออ เนี่ยก็แทนลบสองไปก็เป็นสี่ถูกไหมฮะ แล้วก็ลบหกบวกสองก็เป็นศูนย์ ก็เป็นตีบวกคนนะตี้บวกตี้ ก็หมูก็สองตี้ <laughs> มันไม่ใช่ x ครับ มันไม่ใช่ x นะฮะ <laughs> นะ นะฮะ ไม่ไม่ได้นะครับ มันมันไม่ได้นะ ซึ่งมันเป็นตี้บวกตี้เนี่ยนะครับ ผมก็ตอบตี้เลยนะ ซึ่งไม่ได้ ซึ่งคุณจะต้องจัดรูปก่อนนะครับ นะ จัดรูปก่อน บางคนใช้โลปิตาลนะฮะ ก็บรรลัยเลยนะฮะ คุณสังเกตนะฮะ ถ้าโลปิตาลเนี่ย ถ้าเป็นสมการพหุนามเยอะยุ่งเหยิงเงี้ย ไม่จำเป็นครับ ไม่มีอย่าไปใช้เลยนะฮะ คุณไม่ต้องใช้โลปิตาลนะ นะครับ วิธีที่ดีที่สุดมันมีอยู่ทั้งหมดอยู่สี่วิธีนะฮะหนึ่งก็คือวิธีการแยกตัวประกอบธรรมดา สองคือวิธีการใช้คอนจูเกต สี่คือใช้โลปิตาล ห้าคือการจัดรูป อย่างอย่างยากและอย่างง่ายนะครับนะซึ่งข้อนี้นะครับ ถ้าเราเห็นสมการอย่างนี้เนี่ย คุณจะต้องแยกตัวประกอบอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครทำโจทย์มาเยอะนะฮะทีนี้เราจะอันเราจะจัดยังไงนะฮะ คุณดูนี่ฮะ คุณดูตัวก้อนนี้นะฮะ คุณดูก้อนนี้นะก้อนนี้ ก้อนนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถแยก factor ได้ไหมฮะ แยกได้ก็คืออะไรคูณกันได้หกว่า แต่บวกลบกันได้ห้า ก็คือสามกับสองนะครับ แต่ที่ด้านหน้าบวกห้าเนี่ยนะครับ สองตัวนี้จะต้องบวกกันนะฮะ โดยเครื่องหมายจะเป็นบวกทั้งหมดนะครับ คุณก็จะได้เป็นอ่าลิมิตนะฮะ x เข้าใกล้ลบสองใช่ไหมนะ ก็หนึ่งส่วน x บวกสองแล้วก็ x บวกสามอย่างนี้ บวกอะไรครับ บวกกันกับก้อนนี้ฮะ ก้อนนี้ ก้อนสีส้มนะ ก้อนนี้เนี่ยเราก็แยกออกนะฮะ ตอนนี้ก็คือสองกับหนึ่งถูกไหมฮะ มันก็คูณกันได้สอง แต่การที่มันจะเป็นบวกสามได้สองพจน์นี้จะต้องบวกกัน ก็ต้องกลายเป็นหนึ่งนะครับ x บวกสอง คุณทำโจทย์เยอะๆแล้วคุณจะชำนาญในการแยก factor เองนะครับ ดังนั้นผมเห็นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ โดยผมเห็นตัวนี้ ผมจะดึงออกครับ ดึงตัวร่วมออกเลยนะ กระซวกออกเลยนะครับ ก็จะได้เป็นนะฮะ เท่ากับลิมิตเนี่ย เมื่อ x เข้าใกล้ลบสอง นะครับหนึ่งส่วน x บวกสองผมดึงออกใช่ไหม หนึ่งส่วน x บวกสามตัวนี้ หนึ่งส่วน x บวกหนึ่ง ทีนี้คุณก็แทนค่าเข้าไปครับนะมันก็จะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์เหมือนเดิมนะครับดังนั้นคุณสังเกตนะถ้าเกิดผมจะหาคอรนอตัวนี้ นี่นะ นะครับในการอย่างนี้คุณก็คูณไขว้ครับคูณไขว้ คูณไขว้เข้าไปใช่ไหม ตัวนี้กับตัวนี้นะฮะก็จะกลายอย่างนี้แล้วจับสองตัวนี้คูณกันด้านล่างคือการหาคอรนอ นะครับแต่มันมีสองตัวเนี่ยเราดูอารมณ์มารวยกันได้ ก็ลิมิต สอง หนึ่งส่วน นะ บางคนถามว่าทำไมจัดรูปแล้วทำไมถึงรู้คุณดูนะถ้าคุณยังไม่ตัดพจน์นี้เนี่ยนะครับเมื่อคุณแทนลบสองเข้าไปมันยังกลายเป็นศูนย์อยู่ดีถูกไหมมันก็กลายเป็นหนึ่งส่วนศูนย์ซึ่งคูณกับก้อนนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันก็จะได้ตี้อยู่ดี โอเคนะครับคุณก็จะได้เป็น x บวกหนึ่ง บวกกันกับ x บวกสามใช่ไหมฮะ ส่วนด้วยกันกับ ส่วนด้วยกันกับอะไรครับส่วนด้วยกันกับด้านล่างก็คือ x บวกสาม คูณด้วยกันกับ x บวกหนึ่งใช่ไหม อ่าตัวนี้ให้ดี ซึ่งคุณสังเกตพจน์ด้านบนดีๆนะครับมันก็คือ นะผมจะเขียนในบรรทัดเดียวกันคุณก็ดูให้เป็น x บวก x เนี่ยนะครับอ่า x x บวก x เนี่ยมันได้ สอง x บวกกันกับสี่ นะครับเมื่อผมดึงสองออกมันก็จะกลายเป็น x อะไรครับ x บวกสองคุณไม่งงนะก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับดังนั้นผมจะลบตัวนี้ออกนะครับถือว่าเรารู้กันละนะครับถือว่ารู้กันละ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรฮะสองแล้วก็ x บวกกันกับสองตัวนี้ นะผมขออนุญาตลบออกเลยแล้วกันนะครับนะเพราะว่ารู้กันแล้วตอนนี้ก็จะตัดกันตรงนี้ใช่ไหมคุณก็แทนค่าเข้าไปก็จบแล้วครับ ไอตัวปัญหาที่มันเป็นส่วนศูนย์จบแล้ว ก็จะกลายเป็นอะไรครับแทนเข้าไปก็คือแทนเข้าไปใน x นะฮะ คุณก็จะได้เป็นลบสองตัวนี้ใช่ไหมลบสอง บวกกันกับสามเข้าไปเนี่ยนะครับคุณก็จะได้เป็นลบสองบวกกันกับหนึ่งเข้าไป นะซึ่งมันมีค่าเท่าไหร่แล้วก็คำนวณออกมานะครับ ลบสองบวกสามเนี่ยนะครับมันได้หนึ่งใช่ไหมมันได้หนึ่งนะหนึ่ง ลบสองบวกหนึ่งเนี่ยมันได้ลบหนึ่งครับข้อนี้จึงเป็นแล้วฮะจึงตอบลบสองนะนี่คือคำตอบ นะข้อนี้ตอบลบสองอือฮึ ก็ จากธรรมดานะครับข้อนี้ก็ยึด concept เดิมนะก็คือเรา ดึงตัวร่วมออกมาได้เลยนะครับโดยการแยก factor นะครับแยก factor จะต้องชำนาญนะครับแยก factor จะต้องชำนาญ นะข้อนี้มันง่ายก็คือว่ามันเป็นบวกทั้งหมดนะซึ่งการแยก factor คุณก็รู้ว่าถ้ามีลบเนี่ยมันจะส่วนใหญ่แยก factor พลาดก็คือพลาดตรงเครื่องหมายนะครับ อันนี้ก็ต้องให้เข้าใจ คุณก็ต้องดึงให้เป็นนะครับนะสิ่งหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องรู้ว่ามันเป็นศูนย์เพราะอะไรนะครับไอตัวปัญหาที่มันให้เป็นหนึ่งส่วน infinite อ่าตัวทีหนึ่งส่วนศูนย์เนี่ยนะฮะมันคือตรงนี้ฮะมันคือตัวนี้ คุณคุณสังเกตดีๆฮะว่าถ้าเกิดคุณแทน x เท่ากับลบสองเข้าไปเนี่ยลบสองบวกสองมันมีค่าเป็นศูนย์ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยส่วนมันเป็นศูนย์เพราะอะไร เพราะ x เท่ากับลบสองครับ จบข้อนี้เออข้อนี้สวยนะเพราะว่าอะไรฮะคำตอบตรงกับตัวนี้ เออนี่สวยสวย